รถกระบะ 4 ประตูเกียร์แมนนวลนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น Toyota Hilux Revo 2.4 E Plus Prerunner Double Cab นะคะ ได้รถปี 2017 นะคะ ภายในนะคะ สภาพนางฟ้าสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาแล้วยังได้เป็นเกียร์แมนนวลด้วย ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ตกผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง หากใครสนใจนะคะ หรือว่ากำลังตามหาอยู่นะคะ ดูรายละเอียดคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้นะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่ที่บริษัททอโต้นะคะ สาขาที่ 2 นะคะ แล้ววันนี้ก็มาอัปเดตสต็อกรถกระบะให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันอีก 1 คันนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ ได้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4 E Part Prerunner Double Cab นะคะ คันนี้ได้รถปี 2017 นะคะ กับราคาเพียงแค่ 439,000 บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้นะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.69% ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่รายละเอียดตัวรถด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะจะได้เป็นโฉมหน้านี้เลยนะคะ กระจังหน้าก็จะได้เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วตัวรถสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าคันนี้จะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime running light มีให้ครบเลย ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย บอดี้ตัวรถสวยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมโรงงานขอบ 17 นิ้วนะคะ แล้วยังได้ยางปีใหม่ๆมาให้ใช้งานด้วยนะคะ พี่ๆขาภายในซุ้มล้อนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะนะแล้วก็ไม่มีสนิมเลยนะคะ แล้วก็บันไดทางขึ้นมีให้สวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมกับโลโก้ Hilux ที่เป็นโครเมียมนะคะ ตัวกระจกนะคะมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัวฟิล์มนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 4 บานเลยนะคะ ตัวรถด้านนอกนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน หรือว่าสีเทานั่นเองนะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านในก็จะได้เป็นคุมโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานสีน้ำตาลแบบนี้เลย สภาพเบาะสวยใหม่กริบเลยนะคะ พี่ๆคอนโซลหน้าเดิมนะไม่มีรอยแตกนะคะ หรือว่าขีดข่วนมานะ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะ นี่ดูได้เลยนะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ แล้วก็โครงสร้างเม็ดอาร์ตแท้เดิมโรงงานนะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะด้านหลังนะได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ สภาพเบาะสวยเนียนกริบเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายนะไม่แออัดแน่นอนนะคะ แล้วก็โครงสร้างเม็ดอาร์ตแท้เดิมโรงงานเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนี่สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะของ Toyota บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้นะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกามาแน่นอนนะคะ ด้านท้ายคันนี้จะได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ ได้เป็นโครเมียม พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ กล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมีให้ครบเลยนะคะแม็กไลเนอร์นะคะ ไม่มีช้ำไม่มีทรุดนะคะ ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักมาแน่นอนนะคะ พี่ๆขาบอดี้ตัวรถฝั่งนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรายังมีบริการตรวจรถให้ลูกค้าอีกนะคะ รับประกันว่ารถโครงสร้างเกรด A คัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วแน่นอนนะคะ ตัวเบาะฝั่งนี้นะคะ ไม่มีฉีกขาดเลยนะคะ สภาพเบาะเนียนกริบเลยนะ นี่ตัวเบาะระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะ พี่ๆด้านในนะคะคันนี้ออปชันนะคะ กระจกนะคะ ปรับลงออโต้บานคนขับนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเลขไมล์นะ เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้พวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ เลขไมล์ 114,000 กิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านบนตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอก็เป็นแบบสัมผัสทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ แล้วยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วย ระบบแอร์ก็จะได้เป็นแบบอนาล็อก แล้วก็ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ ตรงนี้ก็จะมี 2 โหมด มี power mode กับ econ mode นะคะ ตัวเบาะฝั่งคนขับนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพเบาะสวยเนียนกริบเลยนะคะ ลูกค้า หัวน็อตประตูนะคะ ไม่มีถอด ไม่มีแกะมา สติกเกอร์ไม่มีลอก ไม่มีร่อนนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างเม็ดอาร์ตแท้เดิมโรงงานเรียงกันสวยๆแบบนี้นะ นี่เม็ดอาร์ตเดิมๆเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ มาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ ลูกค้า สภาพห้องเครื่องนะคะ สะอาดแบบนี้เลย คราบน้ำมันเครื่องนะคะ ไม่มีไหลไม่มีซึมนะคะ แล้วก็สายไฟเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะ แล้วก็แผ่นเพจนะคะ ตรงรุ่นเลยสติกเกอร์มอกนะคะ อยู่ครบหมดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะลูกค้านี่คานด้านหน้าไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะ นี่ฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอน มีรอยปั๊มโตโยต้าอยู่นะ แล้วก็ในส่วนของแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ เม็ดอาร์ตเหรียญบาทเดิมนะ ลูกค้าดูสติกเกอร์นะคะ เดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ สำหรับคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4 E Plus Prerunner Double Cab นะคะ ได้รถปี 2017 นะคะ กับราคาเพียงแค่ 439,000 บาท เท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถกับเราได้ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจอยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ